ห้าสัญญาณที่บอกว่าเขาหลอกใช้คุณ ข้อหนึ่งคุณอยู่ที่นั่นเพื่อเขาเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เขาไม่เคยอยู่ที่นั่นเพื่อคุณเลย ถ้าเกิดว่าคุณคบกับใครสักคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ตามนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องการคุณ เขามีปัญหา เขาต้องการเพื่อน เขาต้องการให้คุณทำนั่นทำนี่ให้เขาเนี่ย คุณจะอยู่ที่นั่นเสมอเพื่อเขา ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะมีนัดแล้ว คุณจะมี plan แล้วก็ตาม แต่คุณเลื่อนนัดเลื่อน plan เนี่ยเพื่อเขาเสมอ นั่นมันเป็นเพราะว่าคุณอยู่ที่นั่นเสมอเพื่อเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณเนี่ยต้องการเขานะคะ คุณมีปัญหา คุณมีปัญหาด้านจิตใจ คุณเศร้า คุณทุกข์ คุณต้องการให้เขาเนี่ยอยู่เคียงข้าง ต้องการให้เขาเนี่ยช่วยคุณแก้ปัญหาช่วยคุณ แต่เขาไม่เคยอยู่ที่นั่นเพื่อคุณเลย เขาอ้างว่าเขายุ่ง เขาไม่ว่าง เขาติดธุระนู่นนี่นั่น นั่นมันเป็นเพราะว่าเขาไม่จริงใจกับคุณนะคะ เขาหลอกใช้คุณนั่นเอง ให้หนุ่มๆสาวๆเนี่ยตื่นได้แล้วนะคะ คนแบบนี้คือคนที่ไม่จริงใจค่ะ ข้อสอง พูดหวานๆเมื่อต้องการบางสิ่งบางอย่างจากคุณ คนที่ต้องการบางสิ่งบางอย่างเพื่อผลประโยชน์ ข้อสอง พูดหวานๆเมื่อต้องการบางสิ่งบางอย่างจากคุณ คนที่เวลาที่เขาเนี่ยต้องการอะไรนะคะ อย่างเช่นเขาอยากได้สิ่งของนั่นแหละ เขาก็พูดหวานๆเพื่อที่เขาเนี่ยอยากได้สิ่งนั้น เพื่อที่จะจูงใจคุณเนี่ย หรือว่าทำให้คุณใจอ่อนซื้อสิ่งของให้เขาใช่ไหมคะ เขาจะพูดหวานมากๆ แต่พอเขาได้สิ่งนั้นไปแล้ว เขากลับไม่พูดเหมือนที่เขาเคยพูด หรือว่าแบบพูดหวานๆกับคุณ เขาพูดแบบห้วนๆ หรือแม้กระทั่งไม่อยากพูดกับคุณเลย แต่พอเขาอยากได้สิ่งของอีก ก็จะกลับมาหาคุณ อุ๊ย ขอโทษตอนนั้นนะที่ฉันไม่ว่างนู่นนี่นั่น แล้วก็มาพูดหวานๆ ออดอ้อนเอาใจคุณ นั่นมันเป็นเพราะว่าคนคนนี้หลอกใช้คุณ ไม่ได้จริงใจกับคุณนั่นเอง ตื่นได้แล้วนะคะ คนที่เขาจริงใจเนี่ย การกระทำคำพูดของเขาเนี่ยจะเหมือนเดิมเสมอ เขาเคยพูดหวานแบบไหน เขาก็พูดแบบนั้น เขาอาจจะพูดไม่หวานใช่ไหมคะ อาจจะพูดแบบน้ำเสียงธรรมดาธรรมดา เขาก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่ใช่แบบหน้ามือเป็นหลังมืออะไรแบบนี้ คนแบบนี้คือคนที่หลอกใช้คุณค่ะ ข้อสาม เขาแสดงให้คุณเห็นว่าเขาไม่แคร์คุณ คนที่หลอกใช้คุณนะคะ เวลาที่เขาต้องการบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เขาจะแบบว่าเอาอกเอาใจคุณเป็นอย่างดี แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณเนี่ยหมดผลประโยชน์จากเขาแล้วเนี่ย เขาจะแสดงให้คุณว่าเขาไม่แคร์คุณ คุณจะเป็นตายร้ายดียังไงเนี่ย เขาก็ไม่สนใจ อย่างเช่นนะคะ คุณอาจจะขับรถไป รถคุณมีปัญหาใช่ไหมคะ ยางระเบิดอะไรเงี้ย แล้วมันก็เป็นที่ที่เปลี่ยว ตอนนั้นก็มืดแล้ว คุณโทรไปหาเขา เขาก็ไม่แคร์ ไม่สนใจ เออ เธอก็โทรตามช่างสิ ฉันไม่ใช่ช่างนะ อะไรแบบนี้ แสดงให้เห็นว่าแค่หลอกใช้คุณนั่นเอง ไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยคุณจริงๆ เวลาที่อยากได้บางสิ่งบางอย่างจากคุณเนี่ย ค่อย เฟกหรือว่าค่อยเสแสร้งแกล้งเป็นแคร์คุณเท่านั้นเองนะคะ คนแบบนี้ไม่จริงใจเสแสร้งหลอกใช้ไม่ได้รักค่ะ ข้อสี่คำพูดของเขาไม่ได้สอดคล้องกับการกระทำการกระทำและคำพูดเนี่ยมันต้องเป็นในแนวทางเดียวกันนะคะ มันต้องแบบว่า อยู่ในระดับเดียวกันอย่างเช่น ผู้ชายบอกว่ารักเธอคิดถึงเธอ การกระทำของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าโทรหาคุณโทรเช็คบอกคิดถึงเจอคุณก็กอดก็หอมดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีแต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายนะคะบอกว่าฉันรักเธอนะฉันคิดถึงเธอแต่ไม่เคยมาหาสักทีโทรไปก็ไม่รับอะไรแบบนี้พอเจอกันก็แบบทำท่าเบื่อหน่ายอะไรแบบนี้นั่นคือคนที่เฟกนะคะนั่นคือคนที่เขาหลอกคุณเพื่ออะไรบางอย่างจากคุณเท่านั้นเองพอเขาไม่ได้ผลประโยชน์จากคุณเขาก็ถอยห่างจากคุณไปพอเขาอยากได้ผลประโยชน์จากคุณเขาก็ขยับเข้ามาใกล้คุณให้หนูสาวๆเนี่ยตื่นได้แล้วขยี้ตานะคะคนแบบนี้คือคนที่ไม่จริงใจค่ะข้อห้าเขาจะคิดถึงคุณแค่เวลาที่เขาเหงาเท่านั้นคนแบบนี้นะคะเวลาที่เขามีเพื่อนอยู่รายล้อมเนี่ยเขาสนุกสนานเขามีความสุขเขาไม่คิดถึงคุณหรอกไม่เคยส่งข้อความไม่เคยโทรหาไม่เคยถามไถ่หายเงียบไปเลยแต่เวลาที่เขาไม่มีใครนะคะเขาแบบรู้สึกโลลี่รู้สึกอ้างว้างรู้สึกโดดเดี่ยวเนี่ยเขาจะคิดถึงคุณจะโทรหาคุณส่งข้อความหาคุณอุ้ยคิดถึงเธอจังเลยอยากมาหาเธอเดี๋ยวอีกสิบนาทีเจอกันนะเดี๋ยวสามสิบนาทีเจอกันนะเจอกันวันนี้เลยอะไรแบบนี้คนแบบนี้นะคะเป็นคนที่ไม่จริงใจเสแสร้งแกล้งรักหลอกใช้คุณนั่นเองให้หนุ่มๆสาวๆลองเช็คดูนะคะตามห้าข้อที่คุณนุชพูดมาว่าคนที่คุณรู้จักและกำลังคบอยู่มีตามห้าข้อที่คุณนุชพูดมาหรือเปล่าและถ้าใครมีประสบการณ์แบบนี้ก็คอมเมนต์มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะคุณนุชอ่านทุกคอมเมนต์นะคะด้วยรักและปรารถนาดีจากคุณนุชค่ะ